ไปอ่านเฉลยธรรมบัญญัติอีกครั้งหนึ่งบทที่ยี่สิบแปดอ่านมันทุกวันแล้วบอกว่าเนี่ยตามทันฉันแล้วนะ และฉันอ่านแบบนี้ทุกวันเพื่อฉันจะรับพระพรทุกวัน บางคนบอกแต่นี้เป็นเพียงพระพรฝ่ายวิญญาณ ส่วนพระพรฝ่ายวัตถุเนี่ยมันของพันธสัญญาเดิมคุณเคยได้ยินอะไรแบบนี้ไหม รู้ไหมเวลามารเนี่ย มันกำลังจะสูญเสีย อะไรบางอย่างให้กับคุณ มันจะต้องสร้างเรื่องโกหกเพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อให้ในที่สุดคุณก็ต้องปล่อยความจริงนั้นไป เห็นไหม หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่ <coughs> เราไปดูหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่เก้าและข้อที่สิบด้วยกันนะครับ บางคนบอกพระพร ที่เราได้รับนานาประการนั้นเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณเท่านั้น พระเจ้าไม่ได้มีพระสัญญาที่จะอวยพรการเงินไม่ได้มีพระสัญญาที่จะรักษาโรคเราไม่ได้มีพระสัญญาที่จะทำให้เรามีชัยชนะใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ นั้นผมมีคำถามนะครับหนึ่งเปโตรอยู่พันธสัญญาไหน พันธสัญญาใหม่ เราไปดูด้วยกันนะครับอย่าทำการร้ายตอบแทนการร้าย รู้ไหมครับว่าผมมีโอกาสที่จะทำการร้ายตอบแทนการร้ายนะ แต่ผมเลือกไม่ทำเพราะอะไรครับ ผมเลือกพระพร อย่าด่าตอบแทนการด่าแต่ตรงกันข้ามพระเจ้าต้องการให้เราสวนทางเอเมนจงอวยพรแก่เขาด้วยว่าพระองค์ทรงเรียกให้ท่านกระทำเช่นนั้นเพื่อท่านจะได้รับ พระพร เพราะว่าผู้ที่รักชีวิตและปรารถนาที่จะเห็นวันดีก็ให้ผู้นั้นยั้งลิ้นของตนไม่พูดสิ่งชั่วและห้ามปากไม่ให้พูดเป็นอุบายล่อลวงสังเกตปลายข้อที่เก้าบอกเพื่อท่านจะได้รับพระพร นี่กำลังพูดถึงผู้เชื่อในพันธสัญญาไหน พันธสัญญาใหม่เพื่อจะได้รับพระพรเรื่องอะไร ขอบคุณที่แย่งกันตอบขึ้นมา ก็ข้อต่อไปนี่แหละบอกแล้วพระพรด้านไหนที่คุณจะได้รับเมื่อคุณยั้งปากของคุณเอาไว้ไม่ให้กล่าวสิ่งชั่วเมื่อคุณกล่าวอวยพรแต่คนที่แช่งด่าคุณ พระพรที่จะเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับพี่น้องที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่คือ ผู้ที่รักชีวิต และปรารถนาจะเห็นวันดี การมีอายุสั้น ไม่ได้หมายถึงการที่เรามีชีวิตอย่างที่เราต้องการ การที่เรามีชีวิตยืนยาวแต่เจ็บป่วยมาทุกวัน เราก็ไม่ได้เห็นวันที่ดี ผู้ที่รักชีวิต และปรารถนาจะเห็นวันดีนี่หมายถึงอายุที่ยืนยาวและมีสุขภาพที่ดี ดังนั้นในข้อนี้กำลังพูดถึงพระพรที่ผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่จะได้รับ แต่สังเกตนะครับพระพรมีเงื่อนไข ถ้าคุณไม่ทำตามเงื่อนไขแม้พระเจ้าจะให้พระพรนี้ตามทันคุณและอยู่ต่อหน้าต่อตาคุณแล้วคุณอาจจะไม่สามารถรับพระพรนี้ได้ เห็นไหม งั้นพระพรที่พระเจ้ามีให้กับเรายังเป็นเรื่องของกายภาพด้วยนะครับและมีใครทราบบ้างว่าถ้าคุณอายุเก้าสิบเอ็ดแล้ว แต่คุณไม่มีสตางค์ใช้ วันนั้นก็ไม่ใช่วันดีของคุณเหมือนกัน คุณไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะมาตัดไฟคุณเมื่อไหร่ คุณไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้คุณจะเอาอะไรกินนั่นไม่ใช่วันดีของคุณ งั้นคนที่รักชีวิตและปรารถนาจะเห็นวันดีรวมในทุกๆด้าน เอเมน นี่คือพระสัญญาสำหรับคุณด้วย พี่น้องครับน่าเสียดายนะครับหลายคนแสวงหาสิ่งที่เป็นของตัวเองอยู่แล้ว เราพยายามจะวิ่งไล่พระพรเราอยากจะรู้เราจะได้พระพรยังไงพระพรอยู่ที่ไหน โดยที่ไม่รู้เลยพระพรอยู่บนหัวเรานี่เอง <laughs> คุณเคยเห็นใครสักคนหาหา หาแว่นตาไหมครับ มันคาดอยู่ที่หัวนี่แหละ หาหาทั้งบ้านเลยหาตั้งแต่หาเฮ้ยเธอเธอเห็นแว่นตาไหม เออเดี๋ยวนี่นี่ประจักษ์พยานแล้วชี้หาเพื่อนเลยบอกว่าคนนี้บ่อย เรายังไม่ได้ฟังจากเขาด้วยนะเขาเห็นเราทำด้วยหรือเปล่า เอเมน หลายคนพยายามจะหาสิ่งที่มันอยู่กับตัวอยู่แล้ว ในห้องนี้มีใครเคยทำอะไรคล้ายๆอย่างนั้นบ้างยกมือขึ้น คุณเพิ่มพูนทำอะไรครับ หาอะไรที่อยู่กับตัวอยู่แล้วบางคนหาปากกาและปากกาอยู่ในมืออยู่แล้ว หลายคนหาพระพรที่อยู่บนหัวตัวเองอยู่แล้ว เริ่มบอกใหม่นะครับพระพรอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า ตามทันข้าพเจ้า ล้มทับข้าพเจ้า อยู่เหนือข้าพเจ้า อยู่รอบตัวข้าพเจ้า
อยู่รอบตัวข้าพเจ้า
เอเมน กาลาเทียบทที่สามข้อที่แปดนะครับ ผมจะบอกให้พระพรมีอยู่ในข่าวประเสริฐ นะ หลายคนบอกว่าเนี่ย พวกที่สอนเรื่องความมั่งมีเนี่ยมันไม่ได้ประสาทไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐที่แท้จริง การประกาศข่าวประเสริฐที่แท้จริงจะต้องเป็นเรื่องของรอดเข้าสวรรค์เท่านั้น ผมมีคำถามข่าวประเสริฐแปลว่าอะไร
ดี
ข่าวดีและการที่คุณไปประกาศว่าถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะตกนรก ข่าวดีไหม ถ้าไม่กลับใจใหม่พระเจ้าจะลงโทษข่าวดีกันไหม และนี่แหละคือสิ่งที่เราประกาศกันอยู่ตลอดเวลาเราประกาศข่าวที่ไม่ค่อยประเสริฐเท่าไหร่นะ ข่าวประเสริฐจริงๆแล้วคืออะไรครับ กาลาเทียบทที่สามข้อที่แปดและพระคัมภีร์นั้น รู้ล่วงหน้าว่า พระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ จึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าว่าพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐ แก่อับราฮัมก่อนจะมี ก่อนที่จะมีโมเสสก่อนที่จะมีธรรมบัญญัติพระเจ้าประกาศว่าไงครับ ท่านจะได้เข้าสวรรค์หรือเปล่า จะใช้คำต้องใช้ได้ใช้ถูกนะครับพระคัมภีร์ใช้คำนั้นหมายถึงอะไร พระเจ้าประกาศแก่อับราฮัมว่าชนชาติทั้งหลาย จะได้รับพระพรพระเจ้า ข่าวประเสริฐที่ไม่มีพระพรไม่ใช่ข่าวประเสริฐ เอเมน พระเยซูบอกให้เราไปประกาศแก่คนยากจน ถามนิดนึงข่าวดีสำหรับคนยากจนคือเขาจะจนต่อไปหรือเปล่า ให้ผมมีข่าวดีมาบอกนะ ได้ข่าวเงินเดือนไม่พอใช้ใช่ไหม ขอให้เป็นอย่างนั้นตลอดไปนะ ข่าวดีไหมครับ พระองค์บอกให้เราไปประกาศคนยากจนว่าไงครับ พระพรแห่งอับราฮัมได้มาถึงเขาแล้ว เอเมนพระองค์ได้ให้เราประกาศกับคนเจ็บป่วยว่าเขาจะสามารถหายได้ สังเกตไหมครับเมื่อพระเยซูใช้สาวกของพระองค์ออกไปประกาศสิบสองคนนะพระองค์บอกจงออกไปพลางประกาศพลางพระองค์ใช้ให้ไปประกาศข่าวประเสริฐและสิ่งที่มากับข่าวประเสริฐนั้นคือพระพรเพราะพระองค์บอกว่าจงรักษาโรค คนตาบอดให้มองเห็นคนเป็นใบ้พูดได้คนหูหนวกได้ยินคนเป็นง่อยเดินได้นี่คือพระพร ตรงกับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปด เอเมน แล้วต่อมาพระองค์ทรงใช้เจ็ดสิบคนออกไปพระองค์ก็ประกาศก็บัญชาเขาแบบเดียวกันจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐแล้วรักษาคนป่วย และพอถึงพระมหาบัญชาที่พระองค์ทรงใช้พวกเราทุกคนพระองค์ประกาศว่าไงครับจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั้นเมื่อเขาวางมือบนคนเจ็บคนป่วยคนเหล่านั้นจะหายโรคมีพระพรทางด้านสุขภาพเข้ามาในข่าวประเสริฐด้วย ข่าวประเสริฐจะไม่เป็นข่าวประเสริฐถ้าไม่มีพระพรอยู่ในนั้น เอเมน ข้อที่เก้า เหตุฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ ขอบคุณพระเจ้านะครับเราได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัม นะผมอยากจะร่วมจริงๆนะอยากมีประสบการณ์อย่างนั้นจริงๆนะครับ คุณอยากจะมีประสบการณ์แบบนั้นบ้างไหม
Yeah.
อายุยืนยาวสุขภาพดีมีความมั่งคั่ง เห็นไหม ต่อไปในโรมบทที่สิบห้าข้อยี่สิบเก้าเราไปดูเปาโลประกาศกัน ไปดูข่าวประเสริฐของเปาโลนะครับ เปาโลกล่าวว่าและข้าพเจ้ารู้ว่าเมื่อข้าพเจ้ามาหาท่านนั้น เปาโลมาหาทำไมครับ มาหาเพื่อจะมาประกาศข่าวดีนั่นเอง ข้าพเจ้าจะมาพร้อมด้วยพระพรอันบริบูรณ์ของพระคริสต์